ให้เต่าอยู่อีก
ไม่ใช่ <laughs> ตก
เอาขาขึ้นไงขยะเต็มเลยน่ะ
ตกใจระเบิด เอายังไงดีผมต้องมีคนดึง
เอาไงดี เออ
ไหวไหม
อึ๊บ อึ๊บ เออหมดกัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดูเธออยู่ตรงนี้แหละ เธออยู่ตรงเนี้ย เนี่ยน้ำบ้านฉันนี่แหละ
เขาว่าปุ๋ยอินทรีย์เหรอครับ ปุ๋ย นะ
เขาขาเลือด
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะน้ำบักป้าเจน
ใช่
ใช่เหรอ เขา
ฝาแตกต้องเบิกฝามาอีกแล้ว
<laughs> ผมว่าโอ้อ๋อทำกับดักนะปลูกลำไยปลูกอะไรตรงนี้นะ
ไม่ใช่ลำไย
มีดอกไม้วันไหว้ครูอีกนะ โอ้โหแต่ว่าไม่อันตรายเนี่ยมีนะมะยมอีกนะ
เออ
ต้นกระบองเพชร ทีหลังก็ทำป้ายเตือนกันนะระวังกับระเบิดเลยนะ
<laughs> เขามีอยู่ป้ายเขาน่ะ
อยู่นะ
เดี๋ยวนะเธออยู่เฉยๆ เดี๋ยวสิ
<laughs> ใช้กี่ลิตรเนี่ยถังกี่ลิตรเนี่ยที่สมไปนะ
เออถังใหญ่
ไม่ใช่หรอกผมชอบเดินตามไปดูไงว่ามันต้นไง
<laughs>
ต้นบึงไอ้ต้นกระบองเพชรอ่ะ
เออ
แต่ไม่เป็นไรไม่เลือดหรอกครับพอดีผม
เออ
ทักษะเยอะ <laughs> ฟุตบอลกีฬา
หันหลังเออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไอ้เต่าดุอีกอ่ะ มึงเดินเข้าไปทำไม
ต้องลง TikTok นะ อ่ะ ตรงนี้ครับตรงนี้ ดีมากเลย <laughs> โอ้โห มืออาชีพเลยป้าสุกอ่ะมือนิ่งมากเลย
อืม
ต้องถอนเท้าออกข้างนึงนะ
เออถอดเท้าออกมา
โอเค
มีจะมีเดี๋ยวครอบไว้ จ้ะ
เนี่ยครับ อือฮะ
ตะแคงไว้ จะเทใส่ อ่ะเทใส่ก่อน
อืมอืม เออ ได้แล้วขอบคุณครับ
ได้เลยเล็กหน่อยหน่อย หันหลังหันหลังนิดนึง
อืม
อ่ะจ้ะโอเค